สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThannอยู่ใน map Livetopia เช่นเคย ซึ่งทาง Livetopia เนี่ยเขาได้อัปเดตหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็จะมีเป็นอ่าอ่าทัวร์เรือเหาะนะคะ งั้นเราจะไปดูที่ทัวร์เรือเหาะก่อนเนาะ วันนี้ท่านแต่งตัวเป็นนักบินอวกาศหรือเป็นแบบตรีมพวกนี้เนาะ ให้มันเข้ากับอ่าที่เขาอัปเดตมานะคะ ก็เข้าไปเลย เข้ามานะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวเรือเหาะจะมานะ ถ้าเราเราจะรอนะคะ แล้วก็เต้นรอนะคะ เต้นรอเหมือนเดิม เต้นท่า ท่า ท่าห้า ท่าห้ามันดูน่ารักเกินไป เอาท่าที่เหมือนคนบ้า เอาท่านี้ดีกว่าค่ะ เอาท่านี้แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วมาอยู่บนนี้ ติ๊ด แล้วก็เต้น เต้นรอรถไฟเหาะค่ะไม่ใช่เรือเหาะค่ะ รอต่อไป เอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วหยุดหยุดเต้นก่อนอายคนในเรือ โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอเขาลงมานะ โอเคก็จะเปิดให้เรานะคะ สามารถเข้ามาได้ โอเคโอเค เดี๋ยวท่านจะรีวิวนะคะ บนรถไฟเหาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ออกนิดนึงนะ เรือเหาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่มองวิวเนาะ อุ๊ย อันนี้คือแบบอียิปต์หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้มาดูรีวิวตรงนี้เนาะ เราขอขึ้นไปดูชั้นบนสุดก่อนนะคะว่ามีอะไรมั่ง ชั้นบนสุดเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นี่ไง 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 อันนี้ทันตัวเล็กมากเลยอะ ผอมเชียว นะคะ เนาะ เฮ้ยทุกคน คือมีพีระมิดเพียบเลยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะทุกคน มันเอาไว้ยิงบอลลูนตรงนู้นป่ะ เห็นกล่องของขวัญไหมทุกคน อันนี้เผื่อเผื่อเพื่อนยังไม่เห็น เนี่ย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  เดี๋ยวนะเนี่ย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  บ้านนี้มันยิงได้ไหมคะเนี่ย อันนี้ทันไม่รู้นะ อ่า มาตรงนี้ เดี๋ยวทันอยากรู้ว่าถ้าทันยิงจะได้ไหม เอ้ย เออ มันไม่โดนอ่ะทุกคน มันเราจะต้องได้กล่องของขวัญแน่เลย จึ๊บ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 ขอปิดก่อนนะ รอให้มันไปใกล้ก่อนทุกคน รอให้มันไปใกล้ๆก่อนนะคะ เราจะยิงพวกๆเลย นั่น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 ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนั่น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 อ่ะ เราตรงเลย ตรงเลย เห็นปุ๊บยิงปั๊บ นั่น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  ต้องยิงตัวกล่องของขวัญเปล่า เฮ้ย ได้กล่องของขวัญ เฮ้ย ได้รถนะคะ โอเค คราวนี้เราจะยิงกล่องของขวัญค่ะ เนาะ เพราะว่า อุ๊ย ยิงบ้านได้ไหม เอ๊ย ยิงบ้านไม่ได้บ้านนะโอ้ นะคะ อุ๊ยอุ๊ย กล่องของขวัญ กล่องของขวัญ ตึ๊ดเออโอเคได้กล่องของขวัญแล้วเราได้อะไรเอ่ย เราได้เป็นอันนี้นะคะอุ้ยดีมากเลยสวยมากนะคะโอเครอ รอต่อไปค่ะรอต่อไป นั่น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 เจอแล้ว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  เพื่อนๆคิดว่าทันเนี่ยจะได้บอลลูนกี่อันคะเราลอง ไปทั้งขาขาไปขากลับเลยไหมขาไปเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ขากลับก็จะอยู่อีกอันหนึ่งขากลับจะมาฝั่งนี้นะคะอุ้ยได้บ้านหลังนี้นะคะโอเค เรารอต่อไปนะคะ เนี่ยท่านชอบแคคตัสมากเลย นะคะ มองวิวต่อไปนะคะอย่าเพิ่ง โฟกัสกับอย่างอื่นนะคะเฮ้ยเขาหมุนเขาหมุนเขาหมุนได้ไงอ่ะเฮ้ยทุกคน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  เฮ้ยใกล้มาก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 เอ้ยเย่ เฮ้ยทุกคนข้างหน้ามีบอลลูนเพียบเลยมาเราต้องรีบ จัดการนะคะแล้วก็รับมือให้ได้ กับบอลลูนเหล่านี้นะคะ เย้ได้บอลลูนแล้วมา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  เอ้าได้อันซ้ำเฉยเลยเอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันต้องมีซ้ำกันมั่งเออมันเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมมันเป็นกล่องของขวัญที่แบบเราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร นะคะข้างในอย่าอย่าอย่าเอา ด้านเดิมทีเลยไม่เป็นไร มันคือโชคชะตานะคะ ที่เราจะได้คู่กัน เราเล่นเราเล่น ยิงแคคตัส <laughs> ยิงแคคตัส อ่ะรอนะคะ เนาะอุ้ยมีเรือจมด้วยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่งสังเกตเห็น พอนะคะ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขาเนาะเขาก็ดูวิวในส่วนของเขาเราก็ดูวิวในส่วนของเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะขากลับนะคะเราจะมาอยู่ตรงนี้ ขากลับนะคะเราจะมายิง ฝั่งนี้มั่งนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเอ้ยเพราะว่าที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ยิงอุ้ยทุกคนมันยิงไม่ได้อะเสียดายมากเลยอะ อยากให้เราเราเราอยากได้บ้านหลังนั้นอะมันสวยมากเลยนะคะโอเคระหว่างรอเขาขากลับนะคะก็เต้นเหมือนเดิมค่ะเต้นที่ไหนเต้นธรรมดาโลกไม่จำอ่ะเต้นตรงนี้ค่ะ นะขึ้นไปก่อน โอเคอุ้ยขาทะลุเก้าอี้ด้วยอุ้ย อุ้ยมุมกล้องทะลุเก้าอี้ มุมกล้องทะลุ พื้นนะคะ โอเค เราจะเล่นสเก็ตไปเต้นไปนะคะเฮ้ยทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ มาพร้อมกับพาสแน่เลยอันนี้นะคะคืออะไรอ่ะอุ้ยทุกคนถ้าท่านลอยได้ ถ้าท่านเหมือนไอ้กระรอกที่เขาฮิตกันอะที่มันกางแขนได้ท่านไม่รู้นะว่ามันคือกระรอกเปล่าโอเค นะคะแล้วก็ เฮ้ยขากลับแล้วขากลับแล้ว ถ้าขากลับมันจะไปฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝั่งนี้ ฝั่งเดิมนั่นแหละอยู่ฝั่งเดิมนั่นแหละ ปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะ นะคะโอ๊ยมือใครเนี่ยตกใจ อย่าบอกนะมือตัวเองอะโอเคตกใจหมดเลย เฮ้ยทุกคนตะกี้นั้นหัวใจวาย <laughs> มือตัวเองตกใจมือตัวเอง โอเค ทำไมไม่เห็นมีบอลลูนเลยอุ้ยทุกคนดูสิมีทรายเพียบเลย พายุหรือเปล่าคะเนี่ย น่าจะพายุค่ะ ไม่น่าใช่พายุมันอันนี้มันเคลื่อนที่แล้วทรายมันพัดไปตามหรือเปล่าโอเคค่ะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ไป อ่ามีห้องน้ำเนาะแล้วก็ที่วางสัมภาระนะคะ โอเค ลงมานะคะอุ้ย หันมาห้องน้ำทำไมเนี่ย ลงมานะคะอุ้ยมุมกล้องมันเอียงไปตามอ่ะ อ๋อ โอเคนะคะอันนี้ขึ้นไปนะคะจะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อที่นั่งชมวิวค่ะทั้งคู่เลยแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นห้องครัว เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันค่ะเมื่อเข้ามานะคะเราก็จะเจอจะบอกนะห้อง gaming อ๋อเป็นห้องพักค่ะห้องพักใน เรือเหาะนะคะห้องอาบน้ำเนาะแล้วก็เตียงนอนค่ะแล้วก็ มีเป็นตู้ทำงานหรือว่าตู้เล่นเกมนี่ค่ะไม่รู้นะน่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะเนาะโอเคออก ออกนะคะเราเราจะลงไปดูข้างล่างค่ะ นี่ก็จะมีเป็นแบบล็อบบี้นะคะ โอเค เราก็จะมารีวิว อ่ะแล้วนางจะขึ้นมาทำไมเนี่ย อ่ะขึ้นอีกรอบนะคะ เราก็รีวิวตรงนี้เนาะก็รีวิวไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องรับแขกแน่ๆเลยหรือเปล่านี่ฉันไม่รู้นะพูดผิดขออภัยนะคะอันนี้คืออะไร อ่าอันนี้นะคะจะเป็น ห้องล็อบบี้ค่ะเนาะ ข้างล่างนี่คือลงไปเนาะอ๋อโอเคอันนี้นะคะจะเป็นล็อบบี้คลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นมาก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะโอเค ขึ้นมาตรงนี้นะคะโอเค เอ๊ะมีตรงไหนที่ท่านยังไม่ได้รีวิวนะ ตรงไหนนะตรงไหน เดี๋ยวท่านลองขึ้นไปดูนะคะว่า ตรงไหนที่ท่านยังไม่ได้รีวิว ตรงนี้ท่านรีวิวแล้ว ตรงนี้ก็รีวิวแล้ว เอ๊ะตรงนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ มันต้องมีห้องคนขับเรือสิเนาะ อยู่ไหนเอ่ย อืม โอเค เจอแล้วค่ะ ถ้าลืมรีวิวตรงนี้ โอเค เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับอ่านี่น่าจะเป็นมันเหมือนไหมพรมเลยแต่ถ้ามันพูดผิดขออภัยนะคะ นี่ไง ห้องคนขับเรือนะคะ นี่ ก็ขับไม่ได้นะคะ ได้นั่งถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนาะ อีกสองนาทีอะค่ะ เรือก็จะกลับไปจอดที่สนามบินโทเปียนะคะ ไม่ใช่ในเมืองนะ หมายถึงตรงเกาะ Dream Island นะคะ โอเค ไปปิดคลิปกันข้างล่างดีกว่า เล่นไปปิดคลิปไปแล้วกันนะ โอเค เราจะมาปิดคลิป ตรงบันไดเลื่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะ เราลืมอะไรนะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย